ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยังไงก็กลับสวัสดีปีใหม่ ไทยของเรานะครับ ก็คือวันสงกรานต์นั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุข แล้วก็อย่าประมาท นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีเมษนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวก็เหมือนเดิมฮะนะครับ ก็คือดาวพระอังคารเราจะเรียกว่าตนุ นะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเราจะรู้ว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับนะถ้าเจอดาวดี ก็ให้คุณ ถ้าเจอดาวไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพมรณะ มรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ ผิดหวังไม่ได้ดั่งใจหรือการ ย้ายจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งก็ได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดาวพระอังคารนะครับ สถิตอยู่ในราศีกุมนะเกือบสามสัปดาห์เลยก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับตนุลักษ์ก็คือดาวอังคารแล้วนี่แหละนะครับ ยังอยู่ในราศีกุมก็ถือว่าให้คุณนะตนุคือตัวเราลาภะแปลว่าอยู่ในเรือนของความโชคดีลาภะแปลว่ารายได้สองรายได้สามช่องทางในการหาเงินหาทองโอกาสความโชคดีต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษหลายๆท่านนะครับจะมีโอกาสนะครับ เอ่อเกิดความโชคดีกับตัวเองไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ตัวที่มาขยายคือในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยแหละ ถ้ามีดาวอะไรที่มันตั้งรับเนี่ย แล้วให้คุณเนี่ยมันก็จะเกิดความโชคดีเรื่องนั้นในพื้นดวงชะตาของเรานะครับแน่นอนครับการที่ตนุไปอยู่ในเรือนของราภะก็แสดงว่าเป็นช่วงที่เราโชคดี นะก็อาจจะเจอเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกสบายใจนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่วิถีชีวิตของแต่ละคนแต่แน่นอนครับการที่ตนุรัก นะครับตัวเราเองดาวพระอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่ดีนะก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับทำบางสิ่งบางอย่างนะครับได้อย่างสบายใจอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีจรอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเพราะคำว่าการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายในเมื่อความเสียหายไปอยู่ในเรือนของลาภผลนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยอาจจะมีคนมาเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรา หรือมาขัดโชคมาขัดลาภเรานะครับหรือมาทำให้เราเองเนี่ยเสียรายได้นะครับแน่นอนครับถ้าเป็นการกินีเดี๋ยวบางทีเนี่ยมรณะลาภะอะไรที่เราเคยได้บางทีเราอาจจะมีห้องให้เขาเช่ามีรถให้เขาเช่ามีอะไรให้เขาเช่านะปรากฏว่าอาจจะหมดสัญญาไม่ต่อสัญญาบ้างนะฮะหรืออาจจะมีเหตุให้ทำให้รายได้ที่เราเคยได้เนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับบางคนเนี่ยนะครับอาจจะเสียของรักนะบางทีอาจจะมีแฟนอย่างเงี้ยแล้วเลิกลากันไปเขาเคยช่วยเขาเคย support เขาเคยดูแลเรานะพอเป็นการกินีก็ไม่มาดูแลเรานะครับก็เลยเราก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะไปลาภะนะครับถ้าเป็นในมุมดีนะครับก็คืออาจจะได้เรื่องของมรดกหรือได้เกี่ยวเรื่องของสินไหมทดแทนหรืออาจจะได้ของที่เราคิดว่ามันไม่ได้แล้วได้กลับคืนมาของหายได้คืนอะไรประมาณนี้เพราะมรณะเนี่ยแปลว่า สิ่งที่มันเสียหายสิ่งที่เสียหายมันกลายเป็นโชคลาภเราก็ส่วนใหญ่นั่นแหละพวกประกงประกันพวกอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ในกรณีที่ต้องได้แน่นอนนะและเขาอาจจะจ่ายเราเคยอาจจะจ่ายเราล่าช้าอย่างเงี้ย นะพอเข้าอย่างเงี้ยเรามีโอกาสได้นะครับอ่ะนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากนั้นนะครับอ่ะตอนที่อยู่ในราศีกุมก่อนนะครับตอนที่อยู่ในราศีกุมก็คือหนึ่งถึงเก้าเนี่ยเข้าเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์สะดวกสบายสิบถึงยี่สิบสองเนี่ย เข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ของการตัดสินใจนะตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเลยจะเป็นในช่วงของวันที่สองจนถึงวันที่ห้านะครับจะเป็นช่วงที่เรามีโอกาสที่จะเสียทรัพย์นะอันนี้ให้ระมัดระวังใครมาขอหยิบขอยืมอะไรในช่วงนี้นะครับหลีกไว้ก่อนเลี่ยงไว้ก่อนนะแล้วจุดที่ให้คุณเกี่ยวเรื่องของโอกาสเรื่องของโชคลาภนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่หกจนถึงวันที่เก้าเราจะเข้าณวังปลูกเองนะครับอ่ะ นะต่อไปนะครับก็จะทำการยกย้ายราศีไปราศีมีนอันนี้ไม่ค่อยจะโอเคละ นะตนุคือตัวเราไปอยู่ในภพของวินาศเอาละวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยมีเรื่องอึดอัดใจ นะการที่ตนุไปอยู่ในเรือนของวินาศแน่นอนครับดำเนินชีวิตช่วงนี้อย่าประมาท เวลาทำอะไรก็ไงก็แล้วแต่นะครับนะต้องอย่าประมาทเด็ดขาดนะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยพยายามมีหลักฐานเข้าไว้นะถ้าเกิดใครมาคิดไม่ดีกับเราเราจะได้ยันได้นะ แล้วก็เวลาดาวตนุไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบนะครับอยู่คนเดียวหรือปีกวิเวกนะครับที่ในพื้นดวงของบางท่านเนี่ย เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วเนี่ยถ้าช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า เบื่อเบื่อนะนะอาจจะบอกกับคนรอบข้างเรานิดนึงว่าเออช่วงนี้นะเราเอ่ออาจจะขออยู่เงียบๆคนเดียวนะบางทีมาพูดมาทักแล้วเราอาจจะไม่ตอบหรือเราอาจจะ เฉยๆอะไรประมาณนี้ก็อย่าได้เข้าใจผิดนะมันเป็นสภาวะอารมณ์เราช่วงนี้นะพูดเขาให้เข้าใจคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แฟนหรือใครก็แล้วแต่หรือเพื่อนฝูงที่มีโอกาสได้อยู่กันด้วยกันเนี่ยบางทีตนุไปอยู่ในเรือนวินาศบางทีเรามีโลกส่วนตัวเราสูงบางทีเขาพูดแล้วเราก็ไม่ได้ยินเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา ไม่สนใจเราชิงบอกเขาก่อนเลยให้ช่วงนี้เราเป็นงี้นะเป็นงี้นะอะไรประมาณนี้นะก็จะได้ไม่มีปัญหาเนาะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะดาวเจ้าเรือนมรณะเนาะ มรณะไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่มีปัญหาอะไรภพเสียไปอยู่ในเรือนเสียนะก็เจ้ากันไปนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ไม่ค่อยดี มรณะวินาศก็คือว่า ขาดทุนล้มละลาย นะครับหรือทำอะไรยังไงเนี่ยมันมีเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องนะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจวินาศก็จะหมายถึงกฎหมายก็ได้นะวินาศ นะต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลต้องไปเคลียร์ปัญหาอะไรที่มันเสียหายอะไรประมาณนี้นะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ เวลามรณะไปวินาศเนี่ยก็หลายๆท่านนะครับก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับถูกคนไม่หวังดีทำให้เราเองมีปัญหาในลักษณะต่างๆนั่นแหละนะเกิดความเศร้าโศกเสียใจนะครับนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีมีน ก็จะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสามไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที นะครับช่วงวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะก็จะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะอันนี้ระมัดระวังหน่อยเพราะเวลามรณะวินาศเนี่ยมันมักที่จะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้เราปวดหัวแล้วตอนที่เข้านวางพิษเนี่ยนะครับก็พยายามระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงต้องระมัดระวังหน่อยแล้วก็อย่าประมาทและอย่าไว้ใจคนนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะฮะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพนะครับปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสองไม่ค่อยจะสู้ดี นะปุตตะนะครับไปอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยมันแปลว่าความประมาทเลินเล่อนะปุตตะเนี่ยยังหมายถึงความคึกคะนองด้วยนะครับนะอบายมุขต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ปุตตะเนี่ยยังหมายถึงเรื่องของเอ่อรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้ นะแล้วก็เวลามันเข้าเรือนวินาศเนี่ยมันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนกับว่า สิ่งนี้มันทำให้เรามีปัญหาสิ่งนี้มันทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับรวมทั้งการลงทุนอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะไปวินาศเนี่ยเขาบอกว่าให้อยู่เฉยๆอย่าพยายามลงทุนหรือทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดมันจะทำให้เกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้เกิดปัญหานะครับนะแล้วเป็นช่วงที่ไอเดียจินตนาการเราเนี่ยมักที่จะ เขาเรียกไงเหมือนถูกหลอกอ่ะบางทีคิดอะไรแล้วมันแบบ มันไม่ได้ดังใจเราอ่ะนะเพราะอย่าลืมว่าคำว่าปุตตะเนี่ยจะหมายถึงไอเดียจินตนาการเนี่ยพอไอเดียจินตนาการมันไปตกอยู่ในเรื่องของวินาศเนี่ยมันคิดอะไรแล้วมันตื้อๆนะมันเหมือนกับ เราคิดว่าเราเนี่ยน่าจะทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีกว่านี้เออแต่พอมันไม่ได้ปุ๊บก็เกิดความท้อแท้นะก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ดาวมันกองอยู่ในเรือนวินาศตั้งหลายดวงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็ไปอยู่กันตรงเนี้ยอีลุงตรงนางกันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่ชาวราศีเมษเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงและก็หมดกำลังใจแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ไม่มีความสามารถเหรอเรานู่นนี่นั่นอะไรเมื่อก่อนเราทำได้ดีกว่านี้ไม่ต้องไปตกใจครับเดี๋ยวพ้นวันเกิดเดี๋ยวดีนะมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวทั้งนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็ นะครับเป็นดาวเล็กๆดาวที่เออมันไม่ได้เล็กหรอกคือดาวโคจรไวนะ นะครับนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะเอาละนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในนะครับราศีมีนภพวินาศเนี่ยนะครับก็หนึ่งถึงสิบสองเสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชเนาะฤกษ์ไม่โลภอ่าถ้าไม่โลภไม่มีปัญหาเลยนะก็คือนักบวชเนี่ยเขาปล่อยวางอยู่แล้วก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าโลภขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะเพราะคำว่าปุตตะวินาศเนี่ยลงทุนไปก็เรียบร้อยและโลภด้วยเนี่ยก็เรียบร้อยเลยนะแต่เอาละยังคงเข้าฤกษ์ดีนะครับในช่วงของวันที่สิบ จนถึงวันที่สิบสองเนี่ยเราเข้านวางปลูกเอกนะครับเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ดีนะ หลังจากนั้นนะครับดาวพระอาทิตย์ก็จะไปสถิตอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่ง ปุตตะ นะครับถึงตัวอ่าเขาเรียกว่าปุตตะถึงตัวช่วงนี้แหละไอเดียจินตนาการเนี่ยคิดเล็กไม่ นะใหญ่ๆทำเนี่ยช่วงนี้คิดอะไรหูออกอลังการงานสร้างแบบสุดๆนะจากก่อนหน้านี้ทำอะไรกับติดก็ขัดนะตอนนี้เราหูโลดแล่นแบบสุดๆคิดอะไรยังไงเนี่ยมันจะแบบมีความรู้สึกว่าหูมันมันผ่านมันโฟมันเป็นอัจฉริยะเลยล่ะช่วงเนี้ยนะมันจะคนละหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับพอดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยชาวราศีเมษหลายๆคน นะครับไอเดียจินตนาการจะพุ่งพลาดมากเลยนะจะมีโครงการจะมีโปรเจกต์เยอะมากเลยนะครับก็มันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนั่นแหละดีนะครับก็คือรอดาวพระอาทิตย์ย้ายในช่วงวันที่สิบสามนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีไอเดียจินตนาการจะดีมากนะครับช่วงวันที่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเสวยทริโทนะครับก็เป็นเลิกขออยากสำเร็จก็ต้องขอต้องเข้าหานะแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเป็นช่วงที่เข้านวางปลูกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีเยี่ยม นะครับโดดเด่นมากนะทุกเรื่องนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเกี่ยวเรื่องของดาวอาทิตย์นะเกี่ยวเรื่องของไอเดียจินตนาการนะอันนี้จะดีแล้วก็วันที่ยี่สิบหกถึงสามสิบเข้ามหัทโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นะครับเศรษฐีใหญ่อันนี้ถือว่าโอเคละไม่ไม่มีปัญหาและดาวพระอาทิตย์ย้ายมาถือว่าผ่านแล้วนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะ สหชะเนี่ยแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีมาจากเรือนปัญหาเราเรียกว่าภพอลินะอลิก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับเอาละไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเอาละสหชะก่อน สหชะไปอยู่ในเรือนของราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของวินาศช่วงนี้อย่าไว้ใจเพื่อน นะครับอาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นทำให้เรามีปัญหารอบด้านได้เช่นกันนะและอาจจะสร้างหนี้สร้างสินหรือทำให้เราเองเนี่ยมีความอึดอัดหรือไม่ได้หวังดีนะหรือมีมิตรหวังดีประสงค์ร้ายโอ้โหหลายๆอย่างเลยนะอยู่ห่างอยู่ไกลหน่อยดีกว่านะครับเพื่อนฝูงกับสังคมในช่วงนี้นะหรือเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยไม่ได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะจะค้าจะขายอะไรยังไงก็ไม่ค่อยได้รับการตอบรับสักเท่าไหร่นะแล้วก็ระมัดระวังพวกมิจฉาชีพต่างๆเนาะเวลาสหชาติไปวินาศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพวก call center พวกเอ่อพวกกลโกงต่างๆเนี่ยเราจะเจอนะครับเพราะอีภพเรือนนึงเนี่ยมาจากเจ้าเรือนอลิ อลิแปลว่าอุปสรรคอยู่แล้วในเมื่ออลิเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนวินาศ นะแล้วมันก็ถึงตัวเราด้วยนะครับถึงตัวเราก็คือดาวอังคารเนี่ยมันคือตัวเรา ในเมื่อดาวเจ้าเรือนอลิถึงตัวเราในเรือนวินาศมีโอกาสมากๆเลยที่จะไม่ได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังครับนะเอาละนะครับนะดาวพระพุธที่อยู่ในราศีมีนนะครับก็อยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนเลยไม่ได้ไปไหนเนาะจุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยดาวเดินถอยหลังเขาเรียกว่าพักองศาเลยส่งผลในเรื่องของความล่าช้านะครับส่งผลในเรื่องของความไม่แน่นอนนะนะครับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะโดนเบี้ยวนัดเยอะนะเวลาดาวพระพุธ นะครับเดินวิกลจริตนะและอยู่ในภพเรือนที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะค่อนข้างจะยุ่งยุ่งนิดนึงนะครับจะทำธุรกิจธุรกรรมสัญญาอะไรช่วงนี้ผมแนะนำว่าอยู่เฉยๆก่อนดีกว่านะครับแล้วก็จะเริ่มเดินปกติก็คือตั้งแต่วันที่สิบหกนะหนึ่งถึงสี่เนี่ยเสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดี ห้าถึงยี่สิบหกเนี่ยเสวยราชาฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นะครับเอ่อเขาเรียกว่าสะดวกสบายอ่าคนนิยมชมชอบแล้วก็ในวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่สามสิบก็จะเป็นฤกษ์สมโนก็เป็นฤกษ์นักบวชเหมือนเดิมนะคือฤกษ์นักบวชเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าโลภทำอะไรอย่าโลภแค่นั้นเองถ้าไม่โลภไม่มีปัญหานะแล้วก็ นะครับ ดาวพระพุธจะให้คุณนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบหกเราจะเข้านวาปุเอกช่วงนั้นก็เหมาะที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือเขาเรียกว่าคิดอะไรหรือทำอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างสูงนะเพราะสุภะเนี่ยมันแปลว่าความเจริญก้าวหน้าเนี่ยทำอะไรก็มีโอกาสสำเร็จสูงอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพวินาศ วินาศแปลว่าขาดทุนล้มละลายลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยต่างถิ่นแดนไกลนะหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสก็ยังคงให้คุณอยู่นะเขาเรียกว่าสุภะ นะครับมาอยู่ในราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าสุภะมากุมรัก หรือมาทับลัคนานะถ้ากุมเนี่ยเป็นตั้งแต่ตอนเราเกิดเราจะเรียกว่ากุมแต่ถ้าเป็นดาวจรอย่างเงี้ยนะเราจะเรียกว่าทับ นะก็ถ้าว่าดาวพฤหัสบดีทับลัคดาวพฤหัสบดีนะครับก็สัมพันธ์กับดาวพระอาทิตย์อ่านะคือเป็นคู่มิตรกันเลยก็ส่งผลในเรื่องของไอเดียจินตนาการช่วงนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าไอเดียจินตนาการดีมากสำหรับชาวราศีเมษนะครับมีโครงการมีโปรเจกต์อะไรเนี่ยมีโอกาสสำเร็จสูงเหตุผลก็เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวความสำเร็จดาวอาทิตย์เป็นดาวปุตตะและเป็นคนเขาเรียกว่าตรีโกณธาตุไฟอ่ะเนี่ย นะครับเป็นห้าต่อกันเนี่ยเขาเรียกว่าตรีโกณธาตุไฟเลยส่งผลให้ดาวพระอาทิตย์นะครับกับดาวพฤหัสเนี่ยส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองคิด ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาหรือการริเริ่มหรือโครงการหรือโปรเจกต์อะไรเนี่ยนะทำช่วงนี้จะสำเร็จหมด นะ สำหรับชาวราศีเมษนะจะสำเร็จช่วงนี้จะติดต่อหรืออะไรยังไงถือว่าดีหมดนะดาวพฤหัสบดีนะครับถ้าเป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งนิดนึงนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศจะมาเลย วินาศนะครับมาทับลัคนาแล้วเป็นกาลกินีเราก็จะเจอแต่เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเจอคนไม่จริงใจเจอคนหน้าไหว้หลังหลอกนะครับเจอคนที่โปรไฟล์ดีแต่เอาเข้าเนื้อในแล้วก็มีปัญหานะครับแล้วก็เจอคนที่ตอนหน้าอย่างลับหลังอย่างเนาะให้เรามัดระวังไว้นิดหนึ่งจะช่วยเหลือใครอะไรยังไงดูให้ดี เพราะคำว่าวินาศถึงตัวอย่างนี้แล้วแล้วก็นะครับเวลามันเสียหายแล้วมันเสียหายแบบเสียหายแบบหนักนะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะถ้าบังเอิญเรามีดาวพฤหัสปีนี้เป็นกาลกินีจรต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็อย่าประมาทเลินเล่อในหลายๆอย่างเพราะว่าไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรแล้วมาจากเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยถ้าเป็นกาลกินีเข้ามาเนี่ยมักที่จะเสียหายเพราะว่าความไว้ใจเสียหายเพราะความคึกคะนองเสียหายเพราะ เห็นว่าเป็นลูกหลานหรือคนสนิทอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังไว้หน่อยจะได้ไม่มีปัญหา ดาวพฤหัสบดีนะครับที่อยู่ในราศีเมษก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า หนึ่งถึงสิบห้าไม่มีปัญหาเข้านวังปุเอกอันนี้ให้คุณกับดวงชะตานะวันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นเลิกโจโรเลิกก็เลิกต่อสู้แข่งขันก็ไม่มีอะไรนะหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในภพกระดุมพระอันนี้ก็ถือว่าโอเคละถือว่าดีละย้ายไปนะครับในวันที่สามสิ สิบ นะครับเวลาเที่ยงนะครับสี่สิบห้านาทีนะก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับอ่ะส่วนคำพยากรณ์ก็เดี๋ยวรอเดือนหน้านะครับนะเพราะย้ายแค่วันเดียวเองนะครับเอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับเราจะเรียกว่าภพกัดดุมพะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดอีกภพเรือนหนึ่งนะในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองความรักอ่านะก็ต้องบอกว่าในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่ยี่สิบหกไม่ดีนะ ไม่ดีนะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศ นะก็แสดงว่าการเงินเนี่ยเสียหายเสียหายเพราะเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะครับเพราะเป็นคู่ทาสไง นะแล้วมาจากเรือนสหชาติเสียหายเพราะว่าหนี้สินของญาติพี่น้องหนี้สินของเพื่อนฝูงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็การเงินเสียหายเพราะอะไรเพราะตัวเราเองนะครับขาดทุนหรือประมาทเลินเล่อ อะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนะก็ไม่ค่อยจะโอเคแหละนะในช่วงของวันที่นะครับสองจนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยผมแนะนำว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยคงจะต้องวางแผนหน่อยนะถ้าไม่วางแผนเนี่ยมีเกณฑ์เสียหายค่อนข้างจะสูงเลยนะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนคู่ครองคู่สัญญาก็อยู่ในเรือนของวินาศนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิวินาศเนี่ยมักจะได้คู่ค้าคู่สัญญาไม่จริงใจ นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็จะมีนัยยะซ่อนเร้น บางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้เราเองเนี่ยไว้วางใจไม่ค่อยได้นะอาจจะนำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเรื่องปวดหัวมาให้เรานะสำหรับคนที่เป็นคู่ครองหรือเป็นแฟนอาจจะสร้างหนี้สร้างสินหรือไปทำเรื่องที่เรา มันเสี่ยงทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องของการ ผิดกฎหมายผิดกฎผิดระเบียบอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นนะก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคแหละนะดาวที่อยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะครับในภพวินาศเนี่ย ถือว่าไม่ให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมษนะทั้งการเงินก็ตกวินาศคือการเงินเสียหายแน่นอนนะครับ แล้วก็ดาวคู่ครองคู่สัญญา เขาอยู่เรือนวินาศอันนี้ก็เสียหายเหมือนกันนะก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนะแต่หลังจากย้ายราศีแล้วไม่มีปัญหาหลังจากย้ายราศีเนี่ยก็จะย้ายในวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับเวลา หกนาฬิกาสิบแปดนาทีนะย้ายแล้วถือว่าโอเคละนะครับก็ให้คุณแล้วหลังจากนั้นนะครับตอนที่ดาวนะฮะ นะครับดาวพระศุกร์อยู่ในราศีมีนเนี่ย นะครับก็ช่วงของวันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่สี่เนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์เป็นเรื่องการตัดสินใจนะจะทำอะไรเนี่ยยังไงเรื่องการตัดสินใจนี่สำคัญ วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเข้าราชาฤกษ์อ่ะอันนี้ฤกษ์สะดวกสบายนะพยายามอย่าหน้าใหญ่ในโตเพราะราชาเนี่ยเป็นแปลว่ายิ่งใหญ่ไงนะเราพยายามใหญ่หน้าใหญ่ในโตเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับแล้วก็วันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเสวยสมโณฤกษ์อ่ะโอเคอันนี้ฤกษ์นักบวชฤกษ์กำกลางนะส่วนจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบหก เราจะเข้านวางปลูกเอกอ่าทำอะไรงานช่วงนี้นะครับเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆจะดีนะตอนที่อยู่ในราศีมีนนะส่วนย้ายไปในราศีเมษเนี่ยก็เสวยสลิโทแห่งฤกษ์เขาเรียกเป็นฤกษ์ขอนะครับนะ นะก็หลังจากย้ายไปนะครับดาวการเงินถึงตัวนะครับเรื่องราวต่างๆเรื่องการเงินเรื่องอะไรก็จะขยับดีขึ้นนะครับส่วนอีกภพเรือนนึงเนี่ยปัตตนิ นะครับก็มาถึงตัวอีกอันนี้ก็ถือว่าโอเคแหละนะจะเป็นช่วงที่อาอาจจะเนื้อหอมนิดนึงคนเขาอาจจะเข้ามาหาเราเห็นคุณค่าในตัวเราอาจจะเข้ามาขายขนมจีบหรืออะไรก็ว่ากันไปเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาถึงเราเนี่ยนะครับนะข้อดีก็คือว่าเขาเขาจะใส่ใจเรานะแต่ข้อเสียคือว่าบางทีเราก็อาจจะเยอะเกินไปเราอาจจะเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรประมาณนี้นะก็นึกถึงความเป็นจริงไงคนมาใส่ใจอะไรเราเงี้ยเราก็ต้องอาจจะเล่นตัวบ้างอะไรบ้างนะอะไรประมาณนี้แต่เอาแค่พอดีพอนะเราก็อย่าให้มันเกินไปนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเราจะเรียกว่าภพกัมมะ นะกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต นะกัมมะไปไหนก็ปรากฏว่ากัมมะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของลาภผลนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ การงานไปอยู่ในเรือนของลาภผลการงานไปอยู่ในเรือนของโอกาสในลักษณะต่างๆความโชคดีต่างๆนั่นก็หมายความว่าถ้าเรามีศักยภาพเราเก่งเรื่องอะไรหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะก็จะมีคนเนี่ยมาสนใจ นะครับ แล้วก็จะมอบโอกาสต่างๆให้เรานะกัมมะเปลาภะนี่เขาเรียกชีวิตโชคดีเอางี้ละกันเนาะแต่ว่าโชคดีแบบดาวเสาร์เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวช้าเป็นดาวแก่เป็นดาวนานกว่าจะพิสูจน์อะไรได้บางทีมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะนะก็ต้องอดทน นะครับ แต่แน่นอนครับคำว่ากัมมะเปลาภะเนี่ยยังไงความโชคดีเรื่องงานเราเกิดขึ้นแน่นอนนะแต่เราอาจจะได้งานที่มันหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะต้องใช้ความอดทนเยอะเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะดาวก็เข้าฤกษ์ดีเขาเรียกว่าเข้าเทวีฤกษ์ฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์นางพญานะฤกษ์คนให้เกียรตินะครับแต่ว่าก็มันติดนิดนึงนะครับเพราะว่าจะติดพิษหน่อยนึงในช่วงของวันที่หนึ่ง จนถึงวันที่ยี่สิบสอง นะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเวลาติดพิษเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ลื่นล้มอย่างนี้ตกจากที่สูงอย่างนี้หรือเกี่ยวกับในเรื่องของความไวอะไรต่างๆหรือลมตีขึ้นลมตีลงนะครับระบบก๊าซในร่างกายหวัดเวิร์ดอันนี้ให้ระมัดระวังหน่อยนะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับช่วงนั้นนะนะครับก็ให้ระมัดระวังก็นะครับเรื่องงานถือว่าดีนะครับได้อย่างที่ตัวเองหวังที่ตัวเองปรารถนาก็ยินดีด้วยนะครับเอาละอีกดาวหนึ่ง เราจะเรียกว่าพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกุม เราจะเรียกว่าภพลาภะเขาเรียกภพแห่งความโชคดีภพแห่งโอกาสภพแห่งรายได้สองรายได้สามนะครับแต่ก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าลาภะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของวินาศ ลาภะวินาศแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ ลาภะวินาศเนี่ยแปลว่าถูกคนเบียดเบียนนะครับทำให้เกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นของของเราแทนที่จะใช้เองปรากฏว่ามีคนมาช่วยใช้นะแต่ว่าใครช่วยใช้ก็ อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ นะในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการขยายว่าเนี่ยแหละคนนั้นแหละจะมาช่วยใช้นะครับถ้าเป็นดาวโล่งๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับแต่แน่นอนครับเวลาดาวเจ้าเรือนลาภผลนะครับตกวินาศเวลาจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงต้องคิดให้รอบคอบนิดนึงเพราะมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือล้มเหลวสูงพอสมควรนะนะครับก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะดาวพระราหูนะครับที่อยู่ในราศีมีนนะก็ยังคงเสวยฤกษ์สมโนเพราะคำว่าสมโนเนี่ยเป็นฤกษ์นักบวชนะครับฤกษ์คนใจดีถ้าเราทำตามฤกษ์เราไม่โลภเราไม่อะไรเงี้ยเราก็อยู่ได้ปกติไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดโลภเมื่อไหร่อันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นละทีนี้นะครับเอาละต่อไปดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตเนี่ยตอนที่อยู่ใน นะครับ ราศีมีนเนี่ยนะครับเขาเรียกอยู่ในภพวินาศ นะเวลาดาวพระเกตอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยมักที่จะเกี่ยวกับในเรื่องของเคราะห์กรรมเรื่องของเวรกรรมเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณนี้แหละนะมันไม่ค่อยจะโอเคนะเอาละนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดก็ยังจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่นะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเคราะห์กรรมต่างๆนะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาเยอะๆอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีมาอันนี้เราบอกได้เลยหลังจากดาวพระเกตย้ายเนี่ยนะครับ นะครับชาวราศีเมษหลายๆท่านนะครับก็นะครับจะมีความโชคดีนะครับในลักษณะต่างๆดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของ เขาเรียกว่าจิตวิญญาณนะครับเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวราศีเมษหลายๆท่านก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมขอพรอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับยิ่งถ้าเกิดท่านใดมีสายพญานาคเนี่ยยิ่งให้คุณเลยช่วงนี้นะครับดาวพระเสาร์กับดาวพระเกตเนี่ยดาวพระเสาร์ก็เป็นนะครับพญานาค ดาวพระเกตก็เป็นพญานาคพอไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับถ้าเราสวดมนต์คาถาไหว้พระนะครับเกี่ยวเรื่องของโชคลาภต่างๆเนี่ยจะให้คุณกับชาวราศีเมษมากเลยนะครับนะก็ลองดูนะ ครับนะดาวพระเกตนะครับย้ายไปนะฮะในวันที่สิบแปดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสี่สี่สิบหกนาทีนะครับนะเอาละนะครับก็นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับนะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆนะครับนะผมเกตุแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ